มันเหมือนเป็นการแบบแสดงความรักโดยที่ไม่ต้องพูดคำว่ารัก
ก็
แฟนให้เหรอ
แม่ มึง
ทำอะไร
เฮ้ยไวเลสแม่งไม่ค่อยติดเลยว่ะปิดแม่งเลย
ห่วยร้อน
สวัสดีครับเอาอีกแล้วนะ
สวัสดีคร
คัรับ
บ สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับรายการ ทำทำไม
ทำทำไม
วะ
วะ EP ที่ 10
9ขึ้นชื่อว่าเป็นเดือนแห่งความรัก
นี่เพราะว่ามันมีวันมาฆบูชา
What the fuck เอาคำสำลักมุกตัวเอง
ไม่
หัวข้อในวันนี้จะเกี่ยวกับความรักสำหรับนักรักอย่างคุณ
เอาอะไรมาพูด
ใช้คำว่านักผิดหวังในความรักเนี่ย
โอ้
ถ้าอย่างผมจะเขียนหนังแบบดราม่าสักเรื่องเนี่ยบทชีวิตของคุณเบบมาเขียนได้ประมาณ3เรื่อง และได้ spin-off อีก5 เรื่อง
อ๋อ
และ topic ในวันนี้ก็คือบอกรักในวันวาเลนไทน์ทำไมทำไมวะ คุณเว็บเนี่ยเคยมีประสบการณ์สารภาพรักหรือว่ามอบความรู้สึกดีๆเนี่ยให้กับคนรักในวันวาเลนไทน์บ้างไหม
แม่นับปะแม่
คู่รักเนี่ยหมายถึงแฟน
อ่า
อ่า
อาจจะในช่วงวัยนั้นๆ
ไม่ค่อยมีนะมันไม่เขาเรียกอะไร
ไม่ค่อยมีแฟน
ไม่
ไม่ค่อยมีแม่
ครับไม่ค่อยมีแม่ครับ
ไอ้
ไม่เราก็บอกถ้าสมมติว่าคบกับแฟนอยู่ในช่วงผ่านวันวาเลนไทน์พอดีเราก็บอกรักเหมือนกันมันก็เหมือนทุกวันที่เราทำบอกทุกวันอยู่แล้วบอกทุกวันอยู่แล้ว
บอกแม่
บอกแฟนคนอื่นด้วย
เคยมีประสบการณ์บอกรักไหมครับ
ไม่มีครับผมเน้นการกระทำไง
อ่า
มันมีมึงอย่ามา
เออมี
ช่วย
แต่ว่าไม่ได้บอกรักในวันวาเลนไทน์อ่ะก็บอกรักปกติแบบทุกวันเขาอยากได้ยินผมก็บอก
เอ้ย เขานี่ใคร
แม่
ปกติในวันวาเลนไทน์เนี่ยเราทำอะไร
ถ้าเขาอยากไปไหนผมก็ไปด้วยผมเป็นคนที่แบบไปไหนก็ได้ผมก็จะถามเขาว่าอยากไปไหนหรือเปล่า
แล้วเขาบอกว่า
ไม่อยากกูอยู่บ้านเลย <laughs> ไม่ก็ไปแบบ
ดีเข้าทางเข้าทาง
ไปตามห้างนู่นนี่นั่น
ไม่มันก็ไม่เชิงบอกรักหรอกมันเป็นการแบบว่าแสดงความรักมากกว่าเป็นการแบบให้ดอกไม้หรือว่าให้ช็อกโกแลตให้สติกเกอร์ไงวัยเรียนมันต้องมี
แล้วเคยให้อะไรแปลกๆมากกว่านี้ไหม
บ้าง ให้คุยร้อน
ให้ไอ้คนที่มาจีบเธอไงใช่ป่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งมาไม่รู้เรื่อง
ไอ้สัตว์เอาของมาให้พร้อมกันได้ไงวะ
แรงมาก
เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
ตอนที่เราเอาไปให้เขาอะ
ไม่มี
ตอนที่เราเอาแบบของไปให้เขาไปแสดงความรัก
ก็ตอนนั้นเรียกว่าแบบคุยกันอยู่ดีกว่าก็แบบว่า
ตอนไหนเนี่ยตอนไหน
มัธยมตอนเรียนตอนนั้นกำลังแบบฮอตเลย
ใครฮอต
อากาศอะไร ตอนนั้นเป็นแบบว่าพวกคณะกรรมการนักเรียนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อหมายถึงแชมป์เองหรือเขา
ผมเป็นแบบตัวแทนนักกีฬาโรงเรียนอะไรอย่างเงี้
อ๋อ อ่
เฮ้ย
ยเฮ้ย
าฮอตไม่หยุดฮอต
ทำไมมึงยศเยอะอย่างวะ
เหี้ย
เหี้ยมึงมีหลายตำแหน่งวะ
ยศอย่างเยอะอ่ะ ผมเป็นไอ้นี่ด้วยนักวิ่งเนี่ย
เฮ้ย
เอ้ยเหี้ยบางวันได้สร้อยบางวันได้กระเป๋านี่ โดนไปอีก
บอกว่าได้สร้อยวันได้กระเป๋า
วันวาเลนไทน์ใช่ไหมเราก็แบบว่าเรื่องที่เราจะซื้อดอกกุหลาบดอกหนึ่ง ไปให้กับเขา
อ่า
มันเหมือนเป็นการแบบแสดงความรักโดยที่ไม่ต้องพูดคำว่ารัก
เอ้
เอ้
ย
ยประมาณนั้นแบบว่าเป็นการแบบจองนะคนเนี้ยกูจอง
โรแมนติกจัดจัด
<laughs>
ก็เลยให้
เฮ้ย
อ๋อมีมันก็เป็นแบบน่ารักกุ๊กกิ๊กในวัยเด็กเออตั้งแต่ประถมยันมาต้นมาปลายก็มีหมด
อ๋อ
จะไปซื้อของให้มากกว่าผมเป็นคนขี้อายตอนเด็กๆแบบว่าตอนประถมชอบเพื่อนในห้องตั้งแต่ปหนึ่งแล้วอย่างเงี้ยก็ซื้อของเอาไปไว้ใต้โต๊ะเขาเพื่อนมาชอบคนเดียวกับผมอีก
เฮ้ย
มันก็ซื้อของให้ ผมก็เลยต้องซื้อที่แพงกว่ามันเกทับกันไปเรื่อยจนจบอะหมดตูด
เฮ้ย
แต่ปหก
<laughs> ไอ้ป .6 อะนะ
นะคิดดู ก็เงินค่าขนมก็ไม่กินเลยเก็บไว้แล้วกลับไปกินข้าวที่บ้าน
เออ เพื่อผู้หญิง
เออ
ในวันวาเลนไทน์
ก็
แล้วแสดงว่าเขาแอบชอบหลายปีด้วยนะมันแบบ
แล้วมึงแอบแซวมึงแอบชอบมาหลายปี
หลายปีหลายปีตั้งแต่ ปสองถึงปหก
อุ้ย
เฮ้ยนานยังอ่ะทำไมเดี๋ยวนี้ไม่นานแบบนั้นเลย
อุ้ย
เดี๋ยวนี้ก็เหมือนเดิมเดี๋ยวนี้ก็ชอบเหมือนเดิมแค่ชอบปุ๊บจีบเลยไงไม่อย่างนี้แบบ
เออ ทำไมไม่รีบบอกอ่ะเขาชื่ออะไรจำได้ไหม เดี๋ยวเขาดูกลับมาดูคลิปเนี้ย
อย่าเลยดีกว่ายังติดต่อกันอยู่
อ๋อ
เอาก็ดีแล้วไงแล้วเป็นไงอ่ะติดต่อกันแล้วเป็นไง
ไม่ก็คุยกันแบบสบายดีไหมแค่นั้นแหละครับจบแค่นั้นเลยไม่มีอะไร
เขายังน่ารักเหมือนเดิมไหม ไม่อยากรู้ไงเรามีให้ของไหม
เออมีแบบคนที่ผ่านมานี่แบบมียัดของใส่ใต้โต๊ะอะไรด้วยนะ
เออ
ถ้าเขาอยากได้อะไรถ้ามันไม่เกินกำลังมากผมก็ซื้อให้ได้
เด็ด
ตุ๊กตา
เกินกำลังครับตุ๊กตา
ช็อกโกแลต
อู้อันนั้นก็เกินไปบ้าง
แล้วถ้าแบบว่าน้ำสักแก้ว
อุ้ยอันนั้นแพงไป
มึงให้อะไรได้บ้าง
เยี่ยมีแค่ความรู้สึกดีๆให้กันก็พอแล้ว
ผมให้แต่ความรู้สึกไปไง
ไม่ความรักในวัยเด็กไงแล้วตอนโตมาอย่างเงี้ยได้ให้ของผู้หญิงไหมเปย์สาว
ไอ้ที่พูดมาตอนโตนะที่ไม่ให้อะไรเลย <laughs> มันเกินกำลังไปหมดเลยเว้ยทุกคน ผู้สนับสนุนก็สนับสนุนได้ครับ
ทำงานฟรีไงเงินเดือนไม่ได้นะ
อุ้ยจริงอันนี้จริง จริงๆเลย
แต่ขอความเห็นใจ ขอความเห็นใจแต่สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วนะไม่นั้นอีกจะเอาเงินที่ไหนไปเปย์สาวอ่ะมาได้เลย
เอาไปเลี้ยงแม่ครับผมไปเลี้ยงครอบครัว
แล้วแบบเราเคยทำอะไรให้เขาบ้างไหม
เหี้ยแต่เล่าไปมันก็เศร้านะเพราะว่าเรื่องมันเป็นอดีตไปแล้วไง
เฮ้ยอย่ามา
ไม่ก็คือแบบตอนนั้นแบบว่าช่วงมปลายอะแบบความคิดกำลังสร้างสรรค์เลย
อืม
คือเปิดไปเจอพวกแบบรูบิกอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
อ่า
ตัดรูปมาประกอบในรูบิกอ่ะ
นะ
แล้วเขาให้เขาบิดรูบิกเงี้ยแล้วเป็นรูปคู่ของเรา
เชีย
เข้าใจนะ
อ๋อ
แล้ว4ด้าน8 ด้าน
อันนี้คือแชมป์ทำให้แฟนเหรอ
ทำให้แฟนเก่าดีกว่า
หลังจากทำรูบิกให้คนนั้นนะคนถัดไปเราทำอะไรให้เรา
เอาจริงๆตั้งแต่จบกับคนนั้นมาก็ยังไม่เคยแบบจริงจังกับคนไหนเท่าคนนั้น
เป็นในว่า
เฮ้ย ก็คือยังคิดถึงเขาอยู่
พอไม่มี <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งพูดอย่างนี้ทุกคลิปเลย
ก็คือ ถ้าวาเลนไทน์นี้เขาดูคลิปอยู่มีอะไรอยากจะบอกเขาไหม
ยินดีกับทางที่เธอเลือกด้วยนะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
อยู่ดีก็เศร้าเฉย
ไอ้สัสมาเวเศร้าโอเค
ของเหรอของที่เคยทำให้เหรอเหมือนจะเคยได้รับมากกว่าก็
แฟนให้เหรอ
แม่ มึงเอาแม่มึงกลับไปด้วยใครลืมแม่ไว้ก็คือมันก็มีแบบได้รับของมาจากแฟนจากไอ้คนที่เขาชอบเราอะไรอย่างงี้มันก็มีพับดาวพับอะไรมาให้อะไรอย่างเงี้ย
นับดาวมากี่ดวง
พันดวงมั้งนั่งนับอยู่วันนั้นไม่ได้สนใจนะไม่ได้สนใจอะไรก็นั่งนับดาวว่ามีกี่ดวง
แล้วเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าถ้าแบบ
ก็ไปติดตามดูได้นะครับในคลิป React
ก็ดูได้จริงไหมเนี่ย
ได้
ได้จริงก็คือเราได้ดาวมาได้อะไรมาอย่างงี้ไงมันก็แบบมีนกมีดาวอะไรเงี้ยเห็นผู้เป็นผู้ประสบภัยน้ำท่วมหรือเปล่า <laughs> พับนกพับดาวให้กู
ไม่รู้ว่าอะไร แล้วอีกคิดว่าทำไมคนเราเนี่ยถึงที่จะเลือกสารภาพรักเนี่ยในวันวาเลนไทน์วะหรือว่าการแสดงออกทางความรักในวันวาเลนไทน์
ผมไม่เคยสารภาพรักในวันวาเลนไทน์เลยด้วยเพราะว่าผมมีแฟนก่อนวันวาเลนไทน์
อ๋
อืม
แล้วทำไมอิดไม่บอกเลิกอ่ะแล้ววันวาเลนไทน์เขาแบบขอคบอีกรอบนึงจะได้หวานว่า
อ จะไพรไง
เออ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 
เซอร์ไพรส์ที่รักแบบคืนวันที่13ที่รักเราเลิกกันนะเฮ้ยทำไมอะอิดไม่ต้องรู้หรอก แล้วก็พอเที่ยงคืนปุ๊บ
แบดบอยแบดบอย
เรากลับมาคบกันได้ไหมเรารักเธอที่สุดเลย
เออว่ะ
เหมือนเคยมีป่ะเหตุการณ์นี้อิด
นี่คิดที่อะไรกันเนี่ย <laughs> ข้างหลังเขาคิดอะไรกันเนี่ยไม่มีบ้าเปล่า
อ่ะไหนเล่าต่อ
ผมก็แบบมีแฟนก่อนวาเลนไทน์แทบทุกครั้งที่มีแฟน
โอ้ยก็คือ
ไอ้เย็นมันฮอตจัด
แทบทุกครั้งที่มีแฟน
อ๋อแทบทุกครั้งที่มีแฟน
เออผมจะขอแบบเป็นแฟนตอนวันเกิดตัวเองจะได้จำวันครบรอบได้ง่ายๆไง
โอ้ย
เออผมแบบใส่ใจ
ไม่งั้นแสดงว่าแฟน10 กว่าคนก็คบกันวันเดียวหมดเลย
เกินไป10 กว่าคนอะไม่ใช่
ไอ้เหี้ยแล้วผู้หญิงเขาไม่เสียใจหรอเฮ้ยเธอมาขอคบเราวันเดียวกับแฟนเก่าเงี้ยอุ้ยมีปัญหานะ
เออ ครบรอบวันเดียวกัน
เออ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 
แฟนเก่ารู้อีกอุ้ย
เอ้ยเกมเลยดิ
เรื่องเครียดนี่แม่งถามผมได้ทุกอย่างเลยด้วยไอ้นี่แม่งข้างหลังกล้องแม่งถาโถมมาแบบ
อืมันเป็นการที่ เขาเรียกว่าอะไรวะแป๊บนึงนะ ที่คนหมู่มากเขาทำแล้วเราต้องทำตามเขาเรียกว่าอะไรนะ
อุปทานหมู่
ใช่อุปทานหมู่เขาเรียกว่าเหมือนเป็นการอุปทานหมู่อะครับมันเป็นวันแสดงความรักเห็นคนอื่นแสดงเราก็เลยแบบอยากทำบ้างอะไรเงี้ยมั้งมันน่าจะเป็นประมาณนั้นแหละ
เออ เหมือนเป็นวันที่คนอื่นเนี่ยเขาจะกล้าที่จะแสดงความรักเป็นพิเศษ
อืมใช่ใช่ใช่
แชมป์ก็เลยเลือกใช้วันนั้นในการแสดงความรักเหมือนกัน
ครับ
ถ้าสำหรับคนไม่มีคู่หรือจะจีบใครอยู่ในวันวาเลนไทน์มันก็เป็นโอกาสที่ดีเหมือนเปิดโอกาสที่ทำอะไรวันนี้แล้วมันทำได้อะมันไม่แปลกมันไม่น่าเกลียดมันไม่
อ่า
ลดความเขินอายลง
ลดความเขินลง
ใช่สำหรับคนที่มีคู่แล้วก็คือเขาก็แสดงความรักกันเป็นปกติอยู่ทุกวันนะครับบอกรักรักกันทุกวันอยู่แล้วแต่วันวาเลนไทน์ก็จะพิเศษหน่อย จะพูดว่าวันพิเศษทุกวันก็ไม่ได้มันก็ต้องมี
อ๋อ
วันที่พิเศษกว่าวันนึง
เอาวันปกติหรือวันธรรมดา
ทำไมก็รักเป็นธรรมดาปกติ
แล้ววาเลนไทน์ปีนี้นี่เตรียมของให้คนพิเศษหรือยังครับ
อ๋อ
เตรียมแล้วฮะ
ไอ้ทำหน้าลุกลี้ลุกลนว่ะ
เตรียมแล้วฮะ แน่นอน
ล็อกแรกล็อกแรกนะแล้วคุณหมายคิดว่าถ้าไม่ใช่วันวาเลนไทน์อ่ะแม่งควรจะเลือกวันไหนดีวะที่เราจะแสดงความรักอ่ะ
จริงๆ ก็วันเกิดวันพิเศษอื่นๆที่วันที่ไปเที่ยวจริงๆก็ควรจะแสดงทุกวันไม่ใช่แบบว่าให้แฟนลง
อืม
story คนเดียวแล้วแบบคุณเพื่อนผมอย่างเงี้ยเพื่อนผมไม่ค่อยลงอะไรต้องรอแฟน tag มาหรือว่าแบบแฟนบังคับถึงจะแบบ
อ๋อ
ผมว่าผมมองหน้าเพื่อนแล้วผมรู้แล้วมันไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ
<laughs>
มันได้ทุกวันไม่ว่าจะเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์วันทุกวันนั่นแหละ
คือแบบถ้าคนมันจะรักวันไหนเขาก็รัก
ใช่วันไหนก็รัก
คนมันไม่รักมันก็หลอกคุยไปเรื่อย
อ๋อ
เอ้ยคุยต่อไม่คุยทำอะไร
ใช่เออ
เฮ้ยไวเลสแม่งไม่เคยติดเลยว่ะปิดแม่งเลย
เฮ้ยรอเล่น
อ๋อ
จริงเรื่องจริง
ไม่ถ้าที่เราอำกันเป็นเรื่องจริงอ่ะมันต้องมีผู้เสียหายอ่ะมาเมนแล้วไว้ว่าเรื่องจริงค่ะอีทำอย่างเงี้ยแต่ไม่มีไง
เออ
อ๋อ
ไม่มี
แปลว่าเขาสมัครเขาอยู่ ไม่มีหรอกคนอะไรมันจะแบดได้ขนาดนั้นวะ
อ่ะถึงไหนละแล้วการแสดงความรักแบบคุณไม้เนี่ยเป็นยังไง
กูไง
ของผมเหรอปกติโซเชียลก็ลงรู
เออ
อ่า
ปลงอะไรให้เขาหน่อย
ถ้าไม่ลงจะเกิดอะไรขึ้นไหม
ไม่เกิดแค่เราอยากจะลงเราก็ลงบางทีผมลงเขายังไม่รู้เลย ผมก็งงเหมือนกัน
เอาคืออะไรอ่ะไม่ดู story กันหรอ
เออไม่เขาเหมือนเลื่อนผ่านเฉยๆมั้งผมก็ไม่รู้
น้อยใจอ่ะ
ไม่มี
ตัดพออ่ะ
เออแชร์เฟซแชร์อะไรเขาก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันผมก็งง
เฮ้ยตัดพอเฮ้ยตัดพอออกรายการเฉยเลย
เอ้ยดัดพอดัดพอ ดัดพอเฉย
ก็แฟนคุณไม้ที่อยู่ก็ช่วยไปดูหน่อยเขาเริ่มเสียใจแล้วน้ำตาผมเห็นในกล้องน้ำตาเหมือนเขาเริ่มเออล้น
แล้วปกติอิดบอกรักบ่อยไหม
เป็นพิมพ์มากกว่าถ้าเป็นพูดผมจะไม่ค่อยพูด
เออพิมพ์ว่าอะไร
ก็พิมพ์ว่ารักนะ
อ๋อ
แบบ
เราเขาตอบว่าอะไร
รักเหมือนกัน
เอ้ยแอบเขิน นึกถึงภาพเธอวันนั้นที่เธอส่งแชทมาแล้วเพิ่งนึกได้
เออ แล้วทุกวันนี้เธอยังอยู่บอก
เธอคนไหนดีกว่าที่ภาพที่ขึ้นมาเมื่อกี้
โอ้โห ตีแบบมาดีแล้วเว้ย บ้าแล้ว
ไม่มีละ
ถามมาดีแล้วมันคิดถึงคนเก่าไหม
ไอ้เหี้ยแม่งถามแต่ดูคลิปแล้ว บ้าเปล่า
เขาส่งมาทีมงานเขาส่งคำถามมาครับ
แม่งก็คิดถึง
อ้าว
อ้าว
แล้วกลับได้กลับไปไหม
ไอ้เหี้ยมันถามไปแล้วเว้ย
เออแล้วกลับ
ไม่กลับไม่กลับไม่กลับ
อ๋อ
เพราะอะไรอ่ะ
ก็ปล่อยให้เขาไปเจอคนที่ดีกว่าผมไง
ไม่แล้วถ้าเขาบอกเฮ้ยคนที่
ไม่มีใครดีกว่าอีกแล้ว
ไม่เขาก็บอกก็มีแหละคนที่ดีกว่ามึงอะแต่ยังอยากที่คนเรามันไม่จำเป็นต้องมองหาคนที่ดีกว่าเสมอไปไว้ไม่นั้นคนเราจะไม่สามารถพอได้
ใช่เขาแค่หาคนที่เข้ากันได้เข้ากันได้ไหม
ก็ ยังไม่เคยนะ
เอ้ย
ไม่เคยอะไรยังไม่เคยอะไร
ยังไม่เข้ารถไงขึ้นรถ
เอาเข้ารถด้วยนะ
กูคิดอะไรไม่ทันแล้วกูร้อนแล้ว
สรุปเลยที่ถามหัวข้อนี้หัวข้อมันอาจจะฟังดูง่ายทำไมต้องบอกรักวันวาเลนไทน์ก็เป็นวันแห่งความรักยังไงล่ะพวกเราเนี่ยก็แค่อยากจะให้ทุกคนแสดงความรักหรือบอกรักกับคนที่เรารู้สึกดีหรือรู้สึกรักด้วยเนี่ยในทุกๆวันไม่จำเป็นต้องวันวาเลนไทน์ถ้ารู้สึกก็รีบบอกไปก่อนที่มันจะสายเกินไปนะฮะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นคนที่แอบชอบเพื่อนหรือว่าพ่อแม่คนในครอบครัว
ใช่ พ่อแม่ครอบครัว
ก็วันไหนก็บอกได้ก็บอกรักกันเยอะครับมอบสิ่งดีให้แก่กันครับขอบคุณครับ
นี่ทำฟอร์มจบแบบหล่อๆผมเล่าให้ฟังนะกันมีน้าอยู่คนหนึ่ง น้าของผมแบบเป็นคนดีมาก ดูแลผมทุกอย่างเขาใส่ใจทุกรายละเอียดของผมอะ ที่ผมพูดมาไม่ใช่อะไรนะผมแค่อยากจะบอกว่า ผมรักนะ นี่ เฉียวๆเลย
ไลค์แชร์คอมเมนต์โอ้โหแต่พวกผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยจริงๆ
คอมเมนต์ล่าสุดว่าอะไร
ทำไม ต้องถามกูด้วยวะ <laughs> มาแล้วลูกจ๋า แล้วก็ฝากช่องทางการติดต่อ ทุกช่องทางก็จะมี TikTok Facebook IG Twitter นะครับแล้วก็ผู้สนับสนุนใจดีก็พวกผมแม่งทุ่มเทขนาดนี้แบบทำคลิปแม้จะไม่ได้เงินแต่ว่าพวกผมก็ยังสร้างรอยยิ้มให้กับพวกคุณ
ครับ
คุยเยอะขนาดเนี้ย
ครับสวัสดีครับ
บูมบูมเบียร์มาแล้ว เบียร์มาแล้ว จะกินก็
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming。